สวัสดีค่ะ มื้อนี้พบพ้อกับคนกลางป่าสายลุยอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เฮาสิมากรีดยาง เพราะว่าเมื่อคืนนี่พักแล้ว เดี๋ยวรอให้ค่ำจักหน่อยก่อน เฮาจึงสิกรีดถึงคิวแล้วเด้อ นี่คือบรรยากาศวันนี้ อาจจะบ่ตกก็ได้เนาะ รุ่นนี่ เฮามาลุ้นแล้วนี่ รอให้ค่ำจักหน่อย มื้อนี้สิกรีดแต่หัวค่ำอยู่ ประมาณทุ่มสองทุ่มนี่ล่ะ แล้วเฮากะสิถ่ารอหยอดน้ำกรด คือสิบ่ตกเนาะพี่น้อง แต่ว่ามืดอยู่เด้ มืดอยู่ก็สิได้อยู่มั้ง และได้เวลากรีดยางแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ได้เวลากรีดแล้ว เดี๋ยวเราไปกรีดยางกันเลยนะ ต้นแรกที่เคยกรีดลงมา ต้นแรกเด้อพี่น้องเอ้ย ต้นนี้หกร้อยยอดดำต้นแรก มามื้อใดก็กรีดต้นนี้ละก่อน เดี๋ยวเราไปเบิ่งสองห้าหนึ่งเลยบัด เพราะว่าเพิ่นอยู่ใกล้เดียว กรีดต้นนี้แล้วก็กรีดสองห้าหนึ่ง สองห้าหนึ่ง ยางรู้สึกว่าสิออกอยู่มื้อนี้ บ่หรือจังไงบุ หกร้อยยอดดำ ร้อยยอดดำเด้อ นี่เด้อ ต้นต่อไปเลย บ่ได้เข็นบาดกรีดพี่น้องเอ๋ย เพราะว่าบ่มีผู้ถือกล้อง ยอดดำ สองห้าหนึ่ง ต่อไปเลยยอดดำหกร้อยเด้อบัดนี้เด้อ คนกลางป่ากรีดนี่ได้อยู่พี่น้องเอ๋ย ใส่ได้อยู่บ่ หัวคือบ่ออก ก็ได้ประมาณนี้แหละยอดดำหกร้อยนะ นี่ ยาเธอเร็วอยู่หรอก แต่ว่ายาไว้ นี่ ยอดดำหกร้อย บ่ออกเอาซะเลยเนาะพี่น้องเอ๋ยคุณแม่ บ่ออกเอาซะเลยต้นนี้นะ มันบอกนี่ มันสิแนะนำกระโปเพิ่นก็ยังบ่ทัน กระโปเพิ่นก็ได้นิดหน่อย บ่ติดฮอดหยัง ออกอยู่แต่ว่ามันเพิ่นยดยาเร็ว นี่สองหาหนึ่ง สองหาหนึ่งเด้อจ้านี่เด้อ สองหาหนึ่งค่ะนี่สองหาหนึ่ง น้ำยางเพิ่นก็ไหลเต็มร่องอยู่ บ่ได้ นี่คือยอดดำ หกร้อย น้ำก็ดำดอกคุณ พระเอกของงาน ยอดดำหกร้อยเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ ก็สิออกอยู่ดอกนี่ดิ บัดพื้นหยาดปกปกปก จะสิได้เร็วได้ซ่าเด้อ เดี๋ยวก็ยาแหละ หัวมันบ่ออกว่าหัวท้าย สองห้าหนึ่ง หกร้อยยอดดำ พี่น้องเบิ่งแม่นี่ หมูเขาได้อยากครึ่งแล้วเพิ่นยังบ่ทันได้พอได้อยู่นี่ ต้นเพิ่นก็บ่แม่นว่าน้อยก็ได้เด้ ใหญ่ละเด้อ อันนี้ก็ยอดดำเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าบ่เห็นดอก ไหล สะ ดำเด้อ เป็นบางต้น อันนี้สองหาหนึ่งพร้อมเต็มพี่น้องเอ้ย สองหาหนึ่งพร้อมเต็มตัวนี้หรือว่าต้นใหญ่ไปจักแล้ว ต้นใหญ่เพิ่นก็ยาว บาทเพิ่นยาว ยาว สองห้าหนึ่งมันจะเต็มโป๊ะ ยอดดำนะคะยอดดำ คือเก่านี่ แป๊บหนึ่ง แต่ก็ไหลเร็วคือเก่า ยอดดำต้นต่อไป ต้นต่อไปเลยพี่น้องคะ คือเก่า ไหลคือเก่าแต่ก็บ่ได้คือเก่า ยอดดำ บอก หกร้อยยอดดำตาล
โอ้ย ยอดดำเปลือกหนาเลยแห้งไม่ยากอยู่ละแม่นละ
หกร้อยหกร้อยธรรมดาเด้อพี่น้องนี่ คุณพ่อเพิ่นซ่าดอก หกร้อยก็บ่ออกยอดดำก็บ่ออกงวดนี้ สิได้ย่างขายอยู่บ่เด้ หกร้อยหกร้อยสิประมาณนี้ หกร้อยธรรมดานี่ มันเป็นหกร้อยยอดดำ แต่ว่า เห็นเพิ่นซ่าคือนี่เพิ่นก็สิออกซ่ายืมแต่เด้อนี่มึงดูนี่กระปูเพิ่น บ่รีบบ่เร่ง นี่หกร้อย ยอดดำ เปลือกเพิ่นสิหนาเถอะเด้อ เปลือกเพิ่นสิหนา เปลือกเพิ่นสิหนาเพิ่นก็สิแห้งมะยะอยู่ดอกโอ้ย เบิ่งเอาโลด แห้งมะยะ นี่ นี่คือยอดดำ หกร้อยเด้อ เปลือกบ่คือหมูดอก แล้วก็ยดเร็วอีก นี่ อืม อ่ายดเร็วอีก นี้ก็ยอดดำ หกร้อยเด้อ เพิ่นสิได้นี่หน่อยเด้อเพิ่นปุเพิ่น ว่าออกกันนี้เล็กกันเร็ว นี่สองห้าหนึ่งนะคะ สองห้าหนึ่งต้นแรกเด้อพี่น้องเด้ออันที่ลงมาและกรีดนี่นะ ใกล้กับ หกร้อยยอดดำ สองห้าหนึ่งต้นแรกนี่แหละใกล้เคียงเดียวขนาดได้สองต้น เป็นอันเสร็จแล้ว มาให้ดู นี่คือยอดหกร้อยยอดดำ ต้นแรกที่มาแหละลงเลยนะพี่น้องนะ นี่เพิ่นยาวเศร้าเลยได้นี่ได้ ยาเลย นี่แหละสาเหตุ สาเหตุหยดเร็วๆแล้วก็นั่นอยู่เด้อ นี่คือหกร้อยยอดดำนี่เศร้าไปเลยเด้อพี่น้องเอ้ย นี่เด้อ กรีดหน้าฝนนี่บ่ต้องให้อันนั้นก็ได้กรีดปั๊บหยอดเลย ถ้าบ่มีอัน สองหาหนึ่งกับหกร้อยเสือ บ่ได้ปัญหาหน้าฝนดอก เศร้าหมดแล้วเศร้าหมดแล้ว ได้แค่นี้ นี่คือยอดดำต้นเพิ่นแตกขึ้นอยู่ไหมล่ะ แตกเลย นี่ อันนี้หกร้อย หกร้อยธรรมดาเด้อพี่น้องอันนี้เด้อ ต้นเพิ่นสิเรียบงามเท่า มาดูอีกต้นหกร้อย ยอดดำ แต่ต้นนี้ยังไข่แน่พี่จักหน่อย เพิ่นยังยศอยู่ ยศเพิ่นก็สิใกล้แล้วล่ะนี่ เพิ่นสิเป็นอันก้ามละก้ามร่องละ ก้ามตำร่องละ อีกบ่โดนเดียวเพิ่นก็ยาแล้วนี่ เห็นบ่พี่น้องเอ้ย ยาเร็ว ไปเร็วยาเร็วยศเร็ว สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิให้เบิ่งส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดติดตามคนกลางป่า สายลุยนำเด้อ ขอบพระคุณ สวัสดีค่ะ